ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า Superhero ขวัญใจของใครหลายๆคนอย่างโทนี่สตาร์กับบรูซเวย์นเนี่ยใครมันรวยกว่ากันกันแน่
I am Iron Man.
เพราะจากที่เห็นในหนังหรือในการ์ตูนตัวละครทั้งสองตัวนี้ก็คือมหาเศรษฐีเพย์บอยที่แบบว่ารวยมากเงินเยอะมากเยอะแบบใช้ยังไงก็ไม่หมดอะนะ
คุณว่าคุณมีพลังพิเศษอะไรนะ
ฉันรวยอะ
หรือจะเป็นพวกอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆทั้งชุดเกราะอาวุธสุดล้ำที่ดูยังไงก็ต้องใช้เงินในการสรรสร้างมาแบบไม่น้อยเลยทีเดียว นั่นจึงเกิดเป็นคำถามที่หลายๆคนถกเถียงกันมานานแล้วว่าจริงๆเนี่ยใครมันรวยกว่ากัน ซึ่งการที่จะบอกว่าใครรวยกว่าใครเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ถึงสถานะการเงินโดยนำข้อมูลการเงินต่างๆอย่างพวกรายได้หนี้สินหรือพวกอสังหาริมทรัพย์ที่มีเนี่ยแล้วก็รวมถึงสินทรัพย์ต่างๆมากมายเนี่ยมาคำนวณด้วยกันซึ่งวิธีการคำนวณแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการหาความมั่งคั่งสุทธิ เริ่มต้นกันที่โทนี่สตาร์คมหาเศรษฐีอัจฉริยะเพย์บอยแถมยังใจบุญเจ้าของชุดเกราะมหาประลัยไอรอนแมน
Good chair.
และยังเป็นเจ้าของบริษัท Stark Industries ที่ผลิตนวัตกรรมสุดไฮเทครายใหญ่ให้กับรัฐบาลอีกด้วยซึ่งแค่ได้พูดมานี้ก็แบบว่ารวยอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันยังไม่หมดเท่านั้นนะเพราะป๋าโทนี่เนี่ยก็ยังมีธุรกิจอื่นๆอีกมากมายอย่างบริษัท Stern International บริษัท Accutech บริษัท Brasco Electronics และก็บริษัท Hotco บริษัทเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทั้งสิ้นและยังมีการร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีอย่างบริษัทฟูจิกาวะที่ร่วมกันพัฒนาหมวกสุดไฮเทคของ Iron Man หรือแม้กระทั่งธุรกิจเล็กๆอย่างธุรกิจกาแฟที่ใครจะไปคิดว่าโทนี่ก็ยังทำอีกด้วยในชื่อธุรกิจที่ว่า Hot Cup โดยป๋าโทนี่ก็ใช้นามแฝงในร้านว่า The Boss อีกด้วยนะ ทั้งหมดที่ร่ายยาวนี้เนี่ยทำให้โทนี่สตาร์คมีสินทรัพย์ สองหมื่นสามร้อย ล้านดอลลาร์และก็มีรายได้สุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปี ต่อมาเรามาดูฝั่งอัศวินรัตติกาลแห่งมหานครก็อตแธมแบทแมนหรือว่าบรูซเวย์น ที่มีธุรกิจครอบครัวอย่างบริษัทเวนส์เอ็นเตอร์ไพรส์และมีบริษัทลูกๆอีกมากมายแบบว่าให้พูดหมดคลิปนี้ก็ยังไม่พอแต่จะลองยกตัวอย่างคร่าวๆให้ฟังนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยสถาบันวิจัยด้านการพัฒนาเทคโนโลยีบริษัทด้านสื่อบันเทิงบริษัทด้านการขนส่งและก็บริษัทอื่นๆอีกกว่าสามสิบบริษัทเลยเรียกได้ว่าพี่บรูซของเราเนี่ยมีบริษัทครอบคลุมแทบทุกแขนงทุกสาขาอาชีพหรือจะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อของเมืองเลยก็ว่าได้และยิ่งถ้าเราย้อนไปดูถึงต้นตระกูลด้วยแล้วแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตระกูลนี้เนี่ยทำการค้ามาอย่างยาวนานกว่าร้อยปีทำให้ตระกูลเวนเป็นบริษัทที่เก่าแก่ที่สุดของมหานครก็อตแธม ส่งผลให้ฝั่งบรูซเวนมีทรัพย์สินมากถึง สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ และก็มีรายได้สุทธิ เก้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปี และถ้านำรายได้และทรัพย์สินสินทรัพย์มาคำนวณหาความมั่งคั่งสุทธิแล้ว เราจะได้ข้อสรุปที่ว่าเจ้าพ่อเทคโนโลยีอย่าง Iron Man นั้นมีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ส่วนมูลค่าทรัพย์สินของอัศวินรัตติกาลอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ และผู้ชนะก็คือบรูซเวนหรือแบทแมนนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้าง คำตอบเป็นอย่างที่ใครหลายๆคนคิดเอาไว้หรือเปล่า แต่เห็นได้เลยว่าโทนี่สตาร์คอาจจะมีรายได้ที่สูงกว่า แต่ที่สุดแล้วการคำนวณหาความมั่งคั่งต้องนำองค์ประกอบต่างๆด้านการเงินมาคิดคำนวณทั้งหมดนะ นั่นก็ทำให้แบทแมนที่มีสินทรัพย์ที่มากกว่า พอรวมกับรายได้สุทธิไปแล้วเนี่ย ก็ทำให้ชนะโทนี่สตาร์คไปอย่างเอกฉันท์ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าตัวเองนั้นรวยขึ้นหรือว่าจนลงในแต่ละปีนะ ก็สามารถนำวิธีนี้เนี่ยไปใช้คิดคำนวณได้นะจ๊ะ